เอาเลยครับวันนี้มาอยู่กับผมนายโมชินะครับตุยไอเชี่ยผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็น lordskyring ดีครับก็ดู รถใครเนี่ยกิ๊กข่าวซะด้วย อืมถ้าจะแรงว่าไงพี่อันนี้ผมเป็นพนักงานเอ่อ McDonald's นะนี่นี่ไม่ส่งพิซซ่าให้ลูกค้า ไม่พิซซ่าใช่เลยวันนี้ไปส่งเฟรนช์ฟรายให้โอ้ยไงพี่พี่ไปกับผมเหรอ เฮ้ยผมจะไปส่งลูกค้านะลูกค้าสั่ง เออเป็นไฟ อืมไป งั้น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 ว่าว่าไงพี่อืม เอ็กแม็กซ์ด้วยไหมกะมาใครจะแข่งกับผมมีใครจะแข่งกับผมหรือเปล่าโอ้โหแม่งมันยกล้อไปเลยโคตรแรง แล้วทำไมกูขี่ไม่ไปเนี่ย เอ้ยถอยหลังก่อนขี่ไม่ไป โอ้ย เกียร์ไหนเป็นเกียร์ไหนเนี่ยถอยหลังแป๊บ โอเคไปได้เลย รู้แรงเหมือนกันเว้ย รถพี่เห็นแบบนี้เดิมๆแบบนี้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยมันคือเอ่อคลิกหรือมีโอ เป๊รถโคตรเก่าเลย แปะ อีเป็นเครื่อง โอ้ย ป่าไอ้แต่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 โอ้ยอย่างแรง น่าจะมีแบบ ล้อฟรีด้วยนะ เจ เฮ้ย ใส่เกียร์เอาไม่ไป ใส่เกียร์ไม่ไป อันนี้คือแต่นะ ไปไหมครับน้องสาวใช่ใช่ดูมันยกล้อไปดิ มันยกไงฟะ โอ้นี่คือมุมได้ครับกดตัววีครับ จะเป็นมุมมองคนที่สามครับคนที่หนึ่งสิเอออันนี้มุมมองคนที่สามไปแล้วจ้า อย่างแรงไงเดินบินไปแล้วจ้า เออจังหวะนี้พี่ไม่มีใครเอาพี่อยู่ได้ครับอืม พูดแต่แมปแมปน้อยอยู่เนี่ยครับ อันนี้คือเซเว่นหรือเปล่าไม่กล้าทำโกลิกสิทธิ์หรือเปล่า โอเค หมอบครับแปะเลี้ยวโค้งแม่งชนแม่งเลย แปะ หมอบแปะ แรงแค่วันนี้ไม่เคยหยุดเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอา แปะ ตีกูโดดลงรถแม่งโอ้ยแล้วแล้วขี่ไม่ได้ต่อไม่ล้มด้วย โอ้ย ไม่ล้มด้วยรถขี่เองรถพี่สิ่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้พี่รถพี่ตกตัวโคตรดีเลย ย โอ้โหเลยคือเครื่อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วใครรับปล่อยรถเหมือนกูเนี่ยโอเคขอบคุณครับพี่โอ้เสียง นี่มัน เซ็กโอ้ไม่ใช่ครับ เอ็กแม็ก ครับ ทอน่าจะแต่งนะครับเชี่ย โอ้ดูเสียง เสียงโคตรเล้าอ่ะ โอ้ยบุ้ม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 แปะอะไรแรงเปล่า โอ้โคตรแรงหมอบหมอบ นี่ปล่อยไปเลย มึงไปตามเอา โอ้ยโอเคครับคลิปนี้เอาเป็นว่าไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบายจ้า